สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพานัวครัวยายดาค่ะทุกคน มื้อนี้หลบร้อนมาอยู่แถวป่ามัน แต่ที่จริงก็อากาศก็บ่ร้อนดอกทุกคน มื้อนี้คิดอยากกินส้ม สิพาทุกคนมากินส้มบักม่วง บักม่วง ที่จริงมันเป็นบักม่วงอันอกล่องทองอะทุกคน แต่ว่ามันแล้งซะใดบุ ปีนี้มันละบ่ใหญ่ แบบว่ามันแล้ง บักม่วงก็เลยบ่ หน่วยก็บ่ใหญ่ เป็นหน่วยขอหลอแค่แล คือจั่งบักม่วงบ่สมบูรณ์นี่ แต่ว่าเวลาสุกนี่หวาน บ่มีในเด้นี่จั่งซี้ บ่มีใน พาทุกคนมากินกับกะปิ มันบ่ส้มแหม ที่จริงมันก็บ่ส้มปานใดเด้ น้อยๆ จั่งซี้ เนาะ บ่มีในเด้อ คือกะปิคำยังไง มันก็ส้มคือเก่าละ กินสิกินแบบใด กินแบบให้หน้าตาบ่ส้มติ จะลองเบิ่ง กินแบบหน้าตาบ่ส้มเนาะ บ่ส้ม <laughs> ตั๋วบ่ได้เด้ ฝูงบินต่ำนี่ก็มาหลายแท้ มันบ่มีในแหม ที่จริงสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวๆ ก็สิแซ่บ ต้องเฮ็ดแจ่วแบบน้ำปลาหวานมา ในบ่มี แต่ที่จริงคิดอยากกินกับกะปิ ก็เลยเอามากินกับกะปิ บ่มีสาระดอกมื้อนี้ พาทุกคนมากินบักม่วงกินส้ม แก้ร้อน ขนาดบ่แดดอยู่ในฮ่มก็ยังเหงื่อแตกเป็นมือ เหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ หน่วยน้อยๆ คือบักม่วงน้อยนี่ไหมทุกคน เฮ็ดอุปอน้อยๆ อยู่นี่ ฟังเสียง กรอบ ไปเฮ็ดแจ่วน้ำปลาหวานก่อน ขอตัวลาทุกคนไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ